สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟัง ดูวิธีการเจาะลูกประคำ ไม้เนี่ยเราเตรียมไว้เลย ตัดให้มันพอดี อันนี้กำลังเจาะ ไม้คูนอยู่ เจาะทีละข้าง เจาะข้างนี้ก่อน พอเจาะข้างนี้ครบหมดแล้วเนี่ย เราก็มา สว่านเจาะลงตามรูนี้ อีกข้างหนึ่ง ลูกมันก็คา ดึงออก ได้ลูกประคำ อันนี้ไม้คูนมีไม้มะยมมีไม้ขนุนก่อนที่เราจะเจาะเราต้องไปตัดไม้ให้เป็นแผ่นพอดีกับไซส์ที่เราจะใช้นะ วันนี้ลุงเจาะตั้งแต่เช้าแล้วเต็มไปหมดแล้ว ไม่ต้องทำอะไรแล้วเจาะทั้งวันแล้ววันนี้ <laughs> มาดูวิธีการเจาะกันครับ ดูกันเพลินๆนะ เดี๋ยวลุงขยายภาพให้ดู โอ้มืดเลยเหรอ ฮะ <laughs> เอา มันไม่ร่วงไปข้างล่างไม่ร่วงเราก็ต้อง เจาะตาม เราเจาะฝั่งนี้แล้วฝั่งนี้เรายังไม่ได้เจาะ เราก็แทงตามรูเดิมรูของมันเนี่ย ที่ลุงเจาะอยู่นี่ไซส์8 มิลนะ ไซส์8 มิล แต่ที่ลุงใส่อยู่ในไซส์6 มิล ไซส์6 มิลอันนี้8 มิล ที่ลุงใส่อยู่นี่6 มิลไม้พยุง ไม้พยุงล้วนๆเลย <laughs> ทำใส่เอง เนี่ยไม้พยุง หมดแล้วครับลุงก็ทำไว้ให้ เดี๋ยวเรามาขัดที่หลัง มาขัดเรียบที่หลังอีกทีหนึ่ง โอ้เสียดายแตก ถ้ามันไม่แตกนะเนี่ย ตัวนี้ถ้าไม่แตกนะ ทายูริเทนเคลือบแว็กให้มันแข็งนะมันจะสวยอีก เนี่ยแตกอีกแล้ว พอเจาะไปลูกมันไม่ไหลลงไปอ่ะเราก็ต้องดับเครื่องแล้วก็ถอดมันออกมา มันก็จะได้ลูกกลมๆสวยๆ ประคำ ตอนนี้ลุงเจาะไซส์8 มิลอยู่ มีคนสั่งเยอะ8 มิลเนี่ย ไม้คูณเจาะง่ายครับ ใครที่มีเครื่องเจาะใครที่ซื้อเครื่องเจาะมาแล้วนะ ใหม่ๆมันก็ลำบากหน่อยยังไม่ถนัด มี สำหรับคนที่ซื้อเครื่องเจาะมานะครับนะ พอคุณซื้อเครื่องเจาะมาเนี่ย สังเกตดูไหม เนี่ยลุงวางไม้ เวลาคุณตั้งเนี่ยนะ เนี่ย ให้มันสุดนี่เลยนะ ตั้งให้มันสุดนี่ เนี่ยเวลาเราโยกเนี่ย เรากดลงไปเนี่ยเห็นไหม ให้มันพอดีมือ ไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยกดลงมาพอดีนี่ ตัวสว่านเนี่ยนะ เห็นไหม เนี่ยให้มันสุดตึงแค่นี้นะ ให้มันสุดตึงแค่นี้ เพราะเวลาเราเจาะไม้เข้าไป เวลาเจาะ เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เวลาเจาะรูเข้าไปเนี่ย มันจะเข้าไปพอดีมันอ่ะ อุ้ย <laughs> เรื่อง <laughs> เอาออกกัน เอานี่ดูนี่ดูนี่เดี๋ยวลุงตั้งกล้องกัน สอนนะสอนเรื่อยแหละ เขาเรียกว่าทำเอง นะ ทำด้วยใจรักนี่นะรูนี้นะรูไหนรูนี้นะรูนี้รูนี้รูนี้นะรูนี้ เดินเครื่องก่อนนะ ติดเครื่องเป๊ะ ดึงลงโอ้โห มันจะดูดต้องค่อยๆหมุนนะครับค่อยๆหมุนออก มันเป็นลูกประคำแล้ว ค่อยๆหมุนออกหย่อนลงไปจุ๊บมันก็ตกลงไป ในตะกร้าที่เรา เตรียมรองไว้ข้างล่าง เดี๋ยวเปิดพัดลมช่วยก่อน จะได้เห็น ฟุยร้อน ระวังมือพองนะ ไม้ถ้าแห้งเนี่ยมันจะเจาะง่ายแต่ถ้าไม้ยังสดๆอยู่นะ ไม่ได้หรอก ถ้าไม้ยังสดๆนี่เจาะจะลำบากนะดอกสว่านจะหนืด มันเหนียวมันเปียกมันน้ำ คุณต้องใช้ไม้แห้งนะครับเวลาเจาะ แห้งเลยนะไม้นี่ต้องแห้งเลยนะ ไม่ใช่ว่า ไปเอาไม้เพิ่งตัดมาจากต้นแล้วมาเจาะนะ มันก็เจาะได้แหละถ้ากำลัง ไอ้มอเตอร์ดีๆแต่ลูกประคำจะออกมาบางทีมันแตกเลยนะมันไม่อยู่ ถ้าจะทำลูกประคำมาถ้าเราจะตัดต้นไม้ในสวนในไร่เราเนี่ย คุณตัดแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้เลยให้มันแห้งสักเดือนสองเดือนน่ะแล้วค่อยไปตัดมาเป็นชิ้นๆ สมมติว่ามีต้นคูนอยู่ที่บ้านเนี่ยคุณโค่นต้นคูนนะคุณต้องปล่อยตากแดดไปเลยนะ ตากแดดให้มันแห้งไปเลยสักเดือนหนึ่งสองเดือนน่ะคือไม้แห้งเลยอ่ะไม่ใช่ว่ายังหมาดๆเปียกๆแล้วถ้ามันยังเปียกๆแฉะๆอยู่อ่ะมันจะลำบากเวลาเจาะ อันนี้มีแตกนะเพราะไปโดนตาไม้ นะตาไม้เนี่ยดำๆเนี่ย เราก็จะโดนตาไม้มา ความผิดพลาดของเราเนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาเจาะหลีกเลี่ยงพวกตาไม้ดำๆพวกนี้นะครับ หลีกเลี่ยงไปเลยนะอย่าไปเจาะมันนะแตกมันจะได้ลูกไม่สวยออกมาด้วยเห็นไหม ลูกมันก็ไม่สวย ใช้ไม่ได้ครับ ดูลูกนี้สิจะได้ไหม นี่ได้ลูกนี้ลูกเดียวลูกนี้ใช้ไม่ได้แล้วได้ลูกนี้ลูกเดียว ฝั่งนี้มันเป็นด้วย แต่ฝั่งเนี้ยมันเนียนนะเรามองไม่เห็นเนี่ยฝั่งนี้ดูดีเลยแหละฝั่งเนี้ย แต่ ฝั่งนี้เนี่ยรูเนี้ยดูที่ว่าจะออกเป็นไง เป็นไงครับผลลัพธ์ <laughs> เสียเลย ใช้ไม่ได้เห็นไหมเพราะฉะนั้นเวลาเจอตาไม้ดำๆแตกๆอย่าไปเจาะมันครับ อย่าไปเสียดายมัน ตอนนี้เป็นไม้มะยม ไม้มะยมความหนาไม่พอไม่เท่ากัน นะไม้มะยม ลองดูครับเผื่อจะสวย สังเกตดูไม้มะยมนะ อันนี้คือเปลือกนอก เนี่ยเปลือกนอกอันนี้คือแก่นอยู่ข้างใน แต่มันจะได้ไม่เท่าไหร่หรอกเห็นมันแผ่นใหญ่ๆอย่างนี้นะไม้มะยมเนี่ย เนื้อไม้จริงๆมันจะได้ไม่เท่าไหร่เอง ตรงนี้มันจะซุยหมดเลยจะยุ่ยหมดเลยเดี๋ยวลุงจะเจาะให้ดูนะ ไม้มะยม อันนี้เจาะข้างนอกก่อนนะ เห็นไหมครับเห็นรอยแตกไหม เห็นรอยที่มันแตกแยกๆไหม เนี่ยคือมันเปลือกมันยุ่ยนั้นเราต้องขยับมันอยู่แกนของมัน ไอ้นี่มันเปลือกนอกของมันเปลือกมันไม่แข็งแรงอะ แต่ข้างในเนี่ยน่าจะเนื้อจะแน่นหน่อยอันเนี้ยไม่สวยแล้วครับ ไม่เก็บออกมาก็ไม่สวยเดี๋ยวเราจะขยับเข้ามาข้างในนี้หน่อยขยับเข้ามาเนี่ยข้างในพวกนี้ตรงกลางๆเนี่ยช่วงรัศมีกลางๆเนี่ย เอาตรงนี้นะเนี่ยสวยๆตรงนี้เจาะตรงนี้นะ เห็นไหมครับมันก็ยังแตกอยู่เห็นไหม เนี่ย มันไม่ใช่ง่ายนะ เห็นไม้มันดีบางที อันนี้มะยมตายพายเลยนะ มันก็ยังไม่สวยใช้ไม่ได้ โอ้ยุ่ยหมดเลย <laughs> ไม่เหลือเลย ยุ่ยเกลี้ยงหมดเลย <laughs> ใช้ไม่ได้เลย ไม่รู้ตรงไหนจะใช้ได้ไม่รู้ โอ้ยุ่ยแน่เนี้ย โอ้ยเรียบร้อย เห็นไหมครับเสียหมดแล้ว คือต้องดูไปเรื่อยๆ ใช้ไม่ได้ เสีย เสียครับดูใหม่ โอ้ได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 ้ โอเคพอจะได้แล้วครับ3 เม็ดสวยแล้วครับ3 เม็ดนี้สวยแล้วนะ เห็นไหมออกมาสวยเดี๋ยวลองดูครับว่าจะออกมาสวยไหม ใจเย็นๆ สังเกตเห็นไหม สังเกตเห็นไหมลุงจะค่อยๆกด ลุงจะค่อยๆกดค่อยๆกดไอ้ตัวคันโยกเนี่ย ไอ้คันโยกตัวเนี้ย เมื่อกี้ไหมเนี่ยลุงจะค่อยๆกดมันลง เนี่ยค่อยๆกด ค่อยๆโยกกดลงมาดึงลงมาเนี่ยไหมเนี่ยลุงจะค่อยๆกดลงไปเมื่อกี้เห็นไหม เนี่ยลุงค่อยๆกดลงไปช้าค่อยๆนะกดไปช้าๆแล้วเราได้เม็ดมะยมสวยๆมาแล้ว เราได้เม็ดมะยมสวยมาแล้วเม็ดหนึ่งแล้ว แต่ถ้าเรากดแรง เราไม่ได้แน่เม็ดสวยๆ เดี๋ยวเราไปขัดอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราไปขัดอีกทีหนึ่ง เราได้เม็ดสวยมาแล้ว คือไม้ทั้งแผ่นเนี่ยบางทีได้แค่ไม่กี่เม็ดเองนะครับ ไม้ทั้งแผ่นบางทีได้ ไม่เท่าไหร่ เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมยุ่ยเลยแตกหมดเลย เนี่ย อันนี้ยุ่ยแตกนี่ก็นี่ยุ่ยแตก อันนี้เห็นไหมเราได้เม็ดสวยมาหนึ่งเม็ดแล้ว เนี่ยนี่ก็ใช้ไม่ได้แตก แตก ได้เม็ดเนี้ยได้แล้วหนึ่งเม็ดแผ่นหนึ่งบางทีได้ไม่กี่เม็ดเองครับมะยม แล้วเดี๋ยวมานั่งขัด เดี๋ยวเรามานั่งขัด โอเคนะครับได้ความรู้แล้วนะ ได้ความรู้แล้วพอดีเพื่อนบ้านเขามาสีข้าวกันเดี๋ยวเครื่องสีข้าวมันดังไม่ได้ยินแล้วโอเคนะครับโชคดีทุกคนครับขอบคุณที่ชมอยู่นะครับ